ชื่อยาอะไรชื่อยาอะไร
กระสมแดงนี่เหรอ
อ๋อต้องบอกชื่อด้วยชื่อ โสมแดงอาหารสำหรับพืชนี่ใส่เท่าไหร่นี่ใส่เท่าไหร่
วิธีใช้
200
นะโสมแดงและส่วนผสม โสมแดงสามารถผสมกับ นะยาตัวอื่นได้เลยนะครับนะไม่ว่าจะเป็นอะมิโน วิธีใช้โสมแดง 1 ลิตรผสมน้ำได้ 1,000 ลิตร ถัง 200 ลิตรก็ใส่ 200 ซีซี
ถุงมันชื่ออะไรถุงมันอะ
เรื่อง
สำหรับอะมิโน
สอง
ผสมน้ำก่อน
อันนี้ที่เป็นผงผสมน้ำแล้ว
นะครับนะอย่างผงผสมน้ำก่อน1ซองผสมน้ำ1ลิตรนะแล้วก็แบ่งสัดส่วนเท่ากันกับโสมแดง
ใส่เท่าไหร่เนี่ย 200
นะและสามารถใช้กับนะผสมกับยาในท้องตลาดได้เลย
สำหรับ
ขอขอบคุณนะครับสำหรับสวนพี่ธนงที่เอาข้อมูลมาฝาก
ฉีดน้อยหน่า แล้วก็ยาเชื้อรา
วันนี้ฉีดครั้งแรกครับวันที่ 21 กันยา 2562 มีสวน ขนุน น้อยหน่าสวรสแต่ตอนนี้กำลังฉีดนะสวนน้อยหน่าครับขอขอบคุณมากนะครับสำหรับภาพ
ถ้าสมมติมีรถมาปะยางแล้วไอ้ตอนมันฉีดยาอยู่แล้วมันจะเข้าบ้านรถอะไร
ให้หนูพ่อมารับ อันนี้ใส่
แล้วก็
ฝาหนึ่ง
หนึ่งฝาเป็นเน็กยาฆ่าแมลง
โอเคเรียบร้อย
ขอขอบคุณสำหรับภาพที่พี่ธนงส่งมาให้นะครับ หลังจากผสมโสมแดงอะมิโน
เอาแล้วเอาแล้ว
นะครับและยาตามท้องตลาดแล้ว
วิธีการฉีด
ก็เริ่มฉีดนะครับนี่คือฉีดครั้งแรกนะครับที่พี่ธนงส่งเข้ามา มีทั้งสวน
ก็ติดชีวิตคนฉีดยา
น้อยหน่า สวรสแล้วก็ขนุน นะครับนะตอนนี้เนี่ยฉีดสวนน้อยหน่าก่อนนะครับพี่ธนงเริ่มฉีดแล้วก็เอาข้อมูลดีๆมาฝากพี่น้องเกษตรกรนะหลังจากฉีดแล้ว ได้ผลอย่างไรประทับใจอย่างไรเดี๋ยวจะติดตามมาฝากเพื่อนพี่น้องเกษตรกร ทุกท่านนะครับขอขอบคุณไว้ณที่นี้สำหรับพี่ธนงอินด้วงขอบคุณมากๆครับ
ใช้เครื่องใหญ่
สวัสดีครับแล้วเราจะนำผลงานโสมแดงของสวนพี่ธนงที่จังหวัดสระแก้วมาฝากเพื่อนๆอีกนะครับสนใจติดต่อมานะครับ บ๊ายบาย